เปิดฉากในเกาหลีจะเจอนางเอกชื่อยองบก สาววัยใสอายุ 19 ซึ่งเธอมารับเสื้อผ้าของทหารที่เตรียมออกรบ และนำมันกลับหมู่บ้านที่อยู่ติดกับริมชายแดน และนั่นก็คือหน้าที่ของหญิงสาวในหมู่บ้าน พวกเธอซ่อมแซมเสื้อผ้าให้ทหารที่ไปออกรบ ซึ่งในระหว่างนั้นเพื่อนบ้านก็แอบนินทานางเอก ว่าเธอคงมีความสุขที่ทรัพย์สมบัติพ่อแม่สามีตกไปเป็นของเธอทั้งหมด แต่ความจริงแล้วนางเอกไม่เคยมีความสุขกับทรัพย์สมบัติพวกนั้นสักนิด แถมเธอยังดูอมทุกข์แทบไม่เคยยิ้มเลยด้วยซ้ำ ซึ่งตั้งแต่อดีตชีวิตเธอไม่เคยราบรื่น ตอนเธออายุ 14 พี่สาวเธอโดนทหารข้าศึกจับไปใช้แรงงานในค่าย และเพื่อปกป้องนางเอก พ่อแม่เลยจับเธอแต่งงานกับลูกชายของบ้านเศรษฐีที่ข้าศึกจะไม่ลาลาน ทั้งๆที่นางเอกไม่เคยเห็นหน้าสามีด้วยซ้ำ เพราะตอนที่แต่งงานเขายังเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น จนถึงทุกวันนี้เธอก็ยังไม่เคยเจอเขา และที่พ่อแม่สามีรับนางเอกมาเป็นสะใภ้ก็เพราะต้องการให้เธอมาเป็นคนรับใช้ในบ้าน แต่หลังจากนั้นไม่นาน พ่อแม่ของนางเอกกับพ่อแม่ของสามีก็เริ่มทยอยตายไปจนหมด จนเธอเหลือตัวคนเดียวเหมือนชีวิตไม่เหลือใครแล้ว แต่เธอก็มีความหวัง ซึ่งความหวังเดียวของเธอ คือการรอว่าสักวันสามีที่ไม่เคยเจอหน้าจะกลับบ้านมาอยู่กับเธอ จนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตเธอก็ต้องเปลี่ยนไป สามีที่เธอเฝ้ารอ เขากลับมาจากญี่ปุ่น ซึ่งเขาอายุ 27 และมีชื่อว่าโซลิม นางเอกก็ดีใจมากที่ได้เจอสามีครั้งแรก แต่เธอก็ต้องช็อก เพราะเขาดันมากับแฟนที่กำลังตั้งท้องอยู่ด้วย เธอชื่อว่าซาจิโกะ เป็นชาวญี่ปุ่นวัย 25 และด้วยความที่โซลิมไม่เคยเจอนางเอกมาก่อน เลยคิดไปเองว่าเธอคงเป็นคนรับใช้ซะงั้น ซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อกและผิดหวังเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ตั้งสติก่อนจะเชิญทั้งคู่เข้าบ้าน ซึ่งเธอก็รีบจัดแจงเตรียมห้องนอนให้กับทั้งคู่ ก่อนเธอจะหลุดปากพูดว่าเธอเป็นภรรยาของเขา โซลิมถึงกับสตัน แล้วเขาก็ได้รู้ว่าตั้งแต่ 5 ปีก่อน ตอนที่เขาเรียนอยู่ญี่ปุ่น ตัวเขาโดนคุมถุงชนให้แต่งงานกับนางเอก โซลิมก็ได้แต่ช็อก บอกเขาไม่เคยรับรู้ คงเป็นสามีให้เธอไม่ได้ แถมสั่งให้เธอรีบย้ายออกไปจากบ้านเขาอีกด้วย แต่เธอก็สวนกลับว่าตลอด 5 ปี เธอทำหน้าที่ภรรยาที่ดี ซึ่งเธอช่วยดูแลพ่อแม่ของเขาที่ป่วยหนัก และดูแลบ้านหลังนี้อีกด้วย ซึ่งเขาไม่สมควรไล่เธอออกจากบ้านแบบนี้ เพราะเธอไม่มีที่ไป ทั้งชีวิตไม่เหลือใครแล้ว โซลิมก็พูดไม่ออก เขาเริ่มเห็นใจนางเอก ซึ่งเขาก็ใจอ่อน ปล่อยให้เธออยู่ต่อไปก่อน ในขณะที่ซาจิโกะ เธอก็โกรธโซลิมมาก ที่เขาจัดการเรื่องนี้ไม่ได้ ซึ่งเธอเสียใจมากและเธอเอาแต่ร้องไห้ ในขณะที่โซลิมก็ไม่รู้จะทำไงต่อ นั่นพอลึกๆแล้วเขารู้สึกเห็นใจนางเอกที่ต้องแต่งงานกับเขาทั้งๆที่ไม่เคยเจอหน้า แต่เธอกลับเต็มใจทำหน้าที่ภรรยาที่ดีช่วยดูแลพ่อแม่ให้เขา จากนั้นทั้งสามคนก็ต้องอยู่ร่วมกันไปก่อน นางเอกก็ช่วยสอนให้ซาจิโกะรู้จักทำงานตามวัฒนธรรมของหญิงสาวในหมู่บ้านนี้ โดยสอนทำไร่ทำสวน แต่เธอก็มือไม้อ่อนไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน เลยดูขัดหูขัดตาจนนางเอกโมโหซะงั้น และในขณะเดียวกันเพื่อนบ้านก็เริ่มนินทาที่เห็นว่าโซลิมมีแฟนสองคนในบ้านเดียวกัน ซึ่งเขาทำตัวไม่ถูกและลำบากใจเป็นอย่างมาก แถมต้องทนดูสองสาวเขม่นใส่กันทั้งวี่ทั้งวัน โดยที่นางเอกคิดว่าเธอก็เป็นเจ้าของบ้าน พอเธอได้แต่งงานกับโซลิมอย่างถูกต้อง แต่ด้านซาจิโกะคิดว่านางเอกไม่มีสิทธิ์เป็นภรรยาของเขาด้วยซ้ำ พอตอนที่แต่งงานทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อน โซลิมก็เริ่มปวดหัวที่เห็นสองสาวตีกันทั้งวัน แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เวลาจะเข้านอน นางเอกก็เสียสละให้โซลิมกับซาจิโกะเข้าไปนอนในห้องนอนใหญ่ เพราะเธอรู้ตัวว่าเธอมีสิทธิ์เป็นแค่เจ้าของบ้าน แต่เธอไม่มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของหัวใจโซลิม แต่เขาทนดูไม่ได้ เพราะอากาศมันหนาวมาก เลยขอให้นางเอกเข้าไปนอนแทนเขาก็ได้ แต่เธอก็ยังดื้อ แถมยื้อยุดฉุดกระชาก แย่งผ้าห่มกับโซลิม จนทำให้เขาพลาดล้มลงมาทับตัวเธอซะงั้น และในระหว่างนั้นซาจิโกะดันเห็นพอดี ซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อก พอเธอเห็นว่าโซลิมกำลังจ้องตานางเอก และเหมือนเขาจะเริ่มหวั่นไหว นางเอกก็ไม่รอช้า เธอรีบก้านคอช้างน้อย และผลักเขาออกไปทันที แต่ทว่าโซลิมเขาก็ยังไม่ย่อท้อ เขาพูดหยอกล้อนางเอก พยายามทำให้เธอยิ้ม เพราะเขารู้จักเพื่อนบ้านว่าหลายปีที่ผ่านมานางเอกไม่เคยยิ้มเลยสักครั้ง ก่อนเขาจะขอบคุณที่เธอช่วยดูแลพ่อแม่ของเขาที่ป่วยหนัก และเขาอยากให้เธอคิดว่าเธอก็เป็นเจ้าของบ้าน จะนอนห้องไหนก็ได้ เพราะเธอเป็นภรรยาของเขา ซึ่งในระหว่างนั้นซาจิโกะได้ยินทั้งหมด ในขณะที่นางเอกเธอก็เขินโซลิมขึ้นมา เธอเริ่มทำตัวไม่ถูกก่อนรีบหนีไปนอนในห้อง ซึ่งเธอเริ่มหวั่นไหวกับคำพูดของเขาซะงั้น เขาทำให้เธอใจเต้นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอเลยไปปรึกษาเพื่อน ซึ่งเพื่อนก็ดันบอกว่าเป็นอาการคนมีความรัก นางเอกก็ไม่อยากเชื่อ คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะเธอคงไม่หลงรักผู้ชายที่มีแฟนแล้ว แถมแฟนเขาตั้งท้องอยู่ด้วย แต่หลังจากนั้นอาการเธอก็เริ่มชัด รองเท้าโซลิมเปียกฝน เธอแอบเช็ดให้จนสะอาด ส่วนของซาจิโกะ เธอเอาไปวางตากฝนให้มันเปียกซะอย่างนั้น ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าสองสาวเริ่มประกาศสงครามแย่งชิงความรักจากโซลิม ซึ่งเขาทำตัวไม่ถูก และเขาอยากให้สองสาวอยู่ร่วมกันในบ้านเขาได้ แล้วเขาก็พยายามผูกมิตรให้กับสองสาว ด้วยการขอให้ทั้งคู่เรียนภาษาเกาหลีกับเขา นั่นเพราะเขาคิดว่าถ้าสองสาวได้เรียนด้วยกันอาจจะกลายเป็นเพื่อนกันได้ ซึ่งนั่นทำให้นางเอกได้เรียนหนังสือเป็นครั้งแรก ส่วนด้านซาจิโกะก็ได้ฝึกใช้ภาษาเกาหลี โซลิมก็พอใจมากที่ได้เห็นว่าสองสาวเริ่มจะเป็นเพื่อนกันมากขึ้น แถมเขายังได้เห็นว่านางเอกเริ่มมีรอยยิ้มเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี แต่หลังจากนั้นไม่นานชีวิตทุกคนก็ต้องเปลี่ยนไป จู่ๆในช่วงกลางดึกโซลิมเริ่มไออย่างหนักจนเหมือนคนหายใจไม่ออก สองสาวก็ตกใจมากก่อนจะรีบไปดูแลเขา แต่ในระหว่างนั้นพวกเธอก็ต้องช็อกเพราะเขาเริ่มไอเป็นเลือดคงไม่ใช่แค่หวัดธรรมดา แล้วเขาก็สารภาพว่าเมื่อ6 ปีก่อนตอนที่เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น เขาโดนทหารเข้าใจผิดจับติดคุกอยู่หลายเดือน และการอยู่ในเรือนจำทำให้เขาติดเชื้อวัณโรค จนเขาอาการดีขึ้นก่อนที่เขาจะถูกปล่อยตัว ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็แอบร้องไห้เพราะเธอคิดมาตลอดว่าชีวิตไม่เหลือใครแล้ว แต่พอจะมีโซลิมที่เข้ามาเติมเต็มชีวิต เขากลับต้องป่วยแบบนี้ เธอเลยใจคอไม่ดีกลัวจะต้องโดดเดี่ยวอีกครั้ง หลังจากนั้นมานางเอกก็ดูคิดมาก นั่นเพราะตลอดชีวิต เธอมักจะต้องโดดเดี่ยว ชีวิตไม่เหลือใครตลอด ในขณะที่โซลิมเขาก็พยายามแสดงให้นางเอกเห็นว่า ตัวเขาหายดีแล้ว แถมแข็งแรงกว่าเดิมอีกด้วย จนเธอสบายใจขึ้นและกลับมายิ้มได้อีกครั้ง และในขณะเดียวกัน นางเอกก็เริ่มเห็นใจ มักจะคอยดูแลซาจิโกะ พอเห็นเธอกลับบ้านช้า นางเอกก็ออกตามหา ซึ่งเธอออกมาซักผ้า แต่ลื่นล้มจนเจ็บข้อเท้า นางเอกก็รีบไปช่วย ถามว่าลูกจะเป็นไรไหม ซึ่งเธอก็ตอบว่าลูกเธอสบายดี ก่อนเธอจะให้นางเอกลองใช้มือสัมผัสที่ท้อง บอกลูกเธอกำลังเตะอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่ดูเข้าใจกันมากขึ้น และเหมือนจะเริ่มเป็นเพื่อนกันได้ แถมตอนที่เดินกลับบ้าน ทั้งคู่ก็ได้เปิดใจ ผลัดกันเล่าภูมิหลังตัวเอง นางเอกก็ได้รู้ว่าซาจิโกะก็โดดเดี่ยว ตัวคนเดียวไม่ต่างจากเธอ เพราะเธอเป็นเด็กกำพร้า โตขึ้นมาในสถานรับเลี้ยง แต่เธอไม่เคยคิดว่าสิ่งนั้นมันเป็นปมด้อย แถมเธอยังภาคภูมิใจที่อยู่ได้ด้วยตัวเธอเอง นางเอกประทับใจมากกับความคิดบวกของซาจิโกะ จนเธอเริ่มรู้สึกว่านอกจากโซลิมแล้ว ซาจิโกะอาจเป็นอีกคนที่อาจช่วยทำให้เธอไม่ต้องโดดเดี่ยวอีกต่อไป หลังจากนั้นมาทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกัน แถมยังเป็นห่วงเป็นใยและแคร์ความรู้สึกกันด้วย ซึ่งนั่นทำให้โซลิมรู้สึกสบายใจที่เห็นสองสาวอยู่ร่วมกันได้ แต่หลังจากนั้นไม่นานชีวิตทุกคนก็เปลี่ยนอีกครั้ง อาการป่วยโซลิมกำเริบ จนในท้ายที่สุดเขาก็จากทุกคนไป นางเอกก็เสียใจมาก คิดว่าโชคชะตากลั่นแกล้งทำให้ชีวิตเธอต้องกลับมาโดดเดี่ยวอีกครั้ง เวลาต่อมาซาจิโกะก็ได้คลอดลูก แม้เธอจะเสียใจที่ลูกเกิดมาไม่มีพ่อ แต่เธอก็ยังเข้มแข็งและพยายามทำให้นางเอกรู้ว่าเธอไม่ได้โดดเดี่ยวเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะในครั้งนี้ซาจิโกะจะอยู่เคียงข้างและอยู่กับเธอตลอดไป หลังจากนั้นมานางเอกก็เริ่มทำใจได้ และเธอก็ดีใจที่ท้ายที่สุดแล้วชีวิตเธอก็ไม่โดดเดี่ยว เพราะเธอมีหลานตัวน้อย และเธอมีซาจิโกะที่เข้ามาเติมเต็มชีวิต ซึ่งเธอไม่คิดเลยว่าจากชีวิตที่ไม่เหลือใคร จะได้มาเจอมิตรแท้ที่อยู่เคียงข้างกันแบบนี้ และนั่นทำให้นางเอกเริ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้ง เธอมีความสุขมากกับการใช้ชีวิตแบบนี้ ซึ่งเธอกับซาจิโกะก็ได้ให้คำสัญญากันว่าเราจะไม่ทิ้งกันไปไหน เราต้องจับมือกันไว้ รักกันแบบนี้ตลอดไป แต่หลังจากนั้นไม่นานโชคชะตาก็เหมือนกลั่นแกล้ง นั่นพอที่ริมชายแดนโดนข้าศึกโจมตีอีกครั้ง และในครั้งนี้มันรุนแรงกว่าทุกๆครั้ง พอข้าศึกโจมตีหมู่บ้านและจับตัวชาวบ้านอีกด้วย ทุกคนก็ได้แต่ช็อกก่อนจะหนีเข้าที่หลบภัย ซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็พูดปลอบใจ และเธอมอบกิฟติดผมให้กับซาจิโกะอีกด้วย นางเอกยังบอกอีกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างน้อยชีวิตพวกเราก็ไม่ต้องโดดเดี่ยวอีกแล้ว เพราะเรามีกันและกันและมีหลานตัวน้อยอีกด้วย แต่ในทันใดนั้นทหารก็เจอพวกเธอจนได้ ก่อนมันจะจับซาจิโกะลากตัวไปต่อหน้านางเอก แต่ในระหว่างนั้นเธอก็อัดมันน็อกคาที่และช่วยชีวิตซาจิโกะไว้ได้ ก่อนเธอจะพากันหนีออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ พวกเธอวิ่งหนีเข้าป่าจะข้ามชายแดนไปอยู่อีกฝั่ง ซึ่งในระหว่างนั้นทหารก็ตามเธอมาติดๆ จนกระทั่งนางเอกคิดว่าเราคงหนีไม่รอด เธอเลยยอมเสียสละ โดยเธอจะถ่วงเวลาและปล่อยให้ซาจิโกะพาลูกหนีข้ามฝั่งไปก่อน แล้วเธอจะรีบตามไป ซึ่งตรงนั้นจะมีต้นไม้ที่ผูกผ้าหลากสีเต็มต้น ให้รอเธออยู่ตรงนั้นจนกว่าอาทิตย์จะตกดิน ก่อนเธอจะให้แหวนที่แม่ให้ไว้ก่อนจากไป ซึ่งแม่บอกเธอว่าจงใช้มันเมื่อยามจำเป็น และเธออยากให้ซาจิโกะเอาแหวนแม่ติดตัวไปด้วย เผื่อว่ามันจะพอขายได้ ซาจิโกะก็เสียใจมาก เธอไม่อยากทิ้งนางเอกไว้ แต่มันเป็นทางรอดเดียว ถ้าเธอไม่ถ่วงเวลาทั้งสามคนก็อาจไม่รอด ก่อนเธอจะบอกซาจิโกะว่าถ้าเธอรอดไปได้ จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า และจงใช้ให้มีความสุข ก่อนเธอจะวิ่งออกไปและแยกทางกับซาจิโกะ ซึ่งเธอช่วยถ่วงเวลาเบี่ยงเบนให้พวกทหารวิ่งตามเธอไปอีกเส้นทาง ซึ่งเธอก็ทำสำเร็จ เธอทำให้ซาจิโกะมีเวลาหนีมันไปได้ แต่ทว่านางเอก เธอก็โดนทหารจัดการ จนเธอต้องจากโลกนี้ไป และในระหว่างนั้นซาจิโกะก็ยืนรอเธอที่ใต้ต้นไม้ที่นัดกันไว้ จนกระทั่งอาทิตย์ตกดิน ซาจิโกะก็รู้แล้วว่านางเอกคงไม่มาตามนัด หลายปีต่อมา ซาจิโกะในวัยชรากลับมาเยี่ยมหมู่บ้านอีกครั้ง ซึ่งเธอมากับลูกสาวที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ และในระหว่างนั้นซาจิโกะก็บอกว่าชีวิตที่นางเอกมอบให้ เธอใช้มันอย่างคุ้มค่า และใช้อย่างมีความสุขตามที่นางเอกบอกเธอไว้ และเธออยากบอกว่าไม่ว่านางเอกจะอยู่ไหน เธอจะไม่โดดเดี่ยวอีกแล้ว นั่นเพราะหัวใจพวกเราจะอยู่เคียงข้างนางเอกเสมอ จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ